เราทำงานทะเล คำนวณแล้ว คำนวณเวลาแล้วจะกลับละหมาดอัสรี ที่บ้านไม่ทัน เราก็เลยรวม ในซุฮรี ได้ไหม อ่านี่ถือว่าเป็นคำถามที่ อ่า อ่าคนที่ทำทะเลนี้โอกาสมีนะลักษณะอย่างนี้เนี่ย อ่ะ ผมทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาถามว่า เราเนี่ยทำงานทะเล อ่าก็เยอะแยะไปพี่น้องเราที่ทำงานอาชีพทะเล อ่าอาชีพประมง บางคนก็ตกปลาบางคนก็อวนกุ้งบางคนก็อวนปูบางคนก็ตกปูบางคนก็เวียงแหบางคนก็วางพงพางบางคนบางคนก็รุนกุ้ง สารพัดอาชีพทะเล ทีนี้ ประเด็นคำถามก็คือเราทำงานทะเล คำนวณเวลาแล้วจะกลับละหมาดอัซัรที่บ้าน ไม่ทัน อ่าจะละหมาดอัสรีที่บ้านนี่ไม่ทัน ก็เลยรวม เอาอาซัรมารวมในซุฮรีเลย ถามว่าได้ไหม <laughs> อ่าก็ถือว่าเป็นคำถามที่เออเขาอยากรู้แหละเพราะเขาทำงานอย่างนั้นแหละ พี่น้องครับ ถ้าเราทำทะเลออกเรืออยู่หน้าบ้านอยู่หลังบ้านอยู่ไม่ได้ไกลจากบ้าน เราจะรวมไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าเราออกจากบ้านไกลไปถึงสองมัรฮะละห์ไอ้นั้นเรามีสิทธิ์รวมและมีสิทธิ์ย่อ เข้าใจนะครับ อ่ามีสิทธิ์รวมและมีสิทธิ์ย่อ แต่ถ้าเรามาตกปูหลังบ้าน อ่าตกปลาหน้าบ้าน อ่า รุนกุ้งอ่า รุนกุ้งข้างๆบ้าน แล้วจะมารวมไม่ได้หรอกครับ อ่า ถึงเราคำนวณแล้วว่า เราละหมาดโซฮู เสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องวางอีกสองสามรอบ อ่าทีนี้คำนวณเวลานี้ถ้ากลับไปนะมันจวนเจียนมันจะไม่ทันมันถึงมักริบอ่ะ ก็ตามศาสนาไม่อนุญาต ก็พอเข้าอาซัดท่านก็หยุดก่อนสิ ละหมาดอาซัดแค่ห้าหกนาทีมันจะเป็นอะไรไปแล้ว เราจะง่ายจะมักง่ายแบบนั้นไม่ได้ ถ้าศาสนาอนุญาตแบบคนเดินทางนั้นไม่เป็นไร แต่นี้ศาสนาไม่อนุญาต เราจะมาวางหุกกลมเองไม่ได้ ผมก็อยากจะช่วยท่านเพราะท่านทำงานผมก็เข้าใจคนทำงานว่าเหนื่อย แต่เมื่อศาสนาบอกแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ศาสนาบอกไม่ได้ผมก็ต้องตอบท่านว่าไม่ได้ อ่า ต่อให้ท่านให้ปลาผมกินกุ้งผมกินวันละกิโลก็ตามแหละแต่เมื่อหูกลมมาเช่นนี้ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงไม่ได้ก็คือไม่ได้ เข้าใจนะครับคุณจะหยุดให้กุ้งเรื่องของคุณ แต่หูกลมเป็นเช่นนี้ผมก็ต้องตอบแบบนี้นะครับ เข้าใจนะครับ อ่ารวมไม่ได้ครับ อ่าบางคนว่าอ๋ออยู่ในทะเลนี่มันไม่ค่อยจะ อ่าเรียบร้อยเท่าไรเท่าไรเวลาละหมาดมันเปียกมั่งนู่มั่งนี่มั่ง พี่น้องครับ ก็มันแน่นอนอยู่แล้วบนเรือจะให้เหมือนบนบ้านได้ยังไงหรอ เปียกมากก็ธรรมดาเปียกไม่ใช่นะยิส น้ำเค็มก็เอาน้ำละหมาดได้ ศาสนาไม่ได้บอกว่า น้ำที่จะเอาน้ำละหมาดวาญิบต้องเป็นน้ำจืด ถ้าไม่จืดนั้นไม่ได้ไม่ใช่ศาสนาไม่ได้บอก น้ำกร่อยก็ซอ น้ำเค็มก็ซอ น้ำจืดก็ซอ ที่ไม่ซอคือน้ำโค้ก น้ำมะพร้าว อ่าน้ำเฮลูดอย น้ำเฮลูบอยอ่านั่นน่ะไม่ซอ <laughs> แต่ถ้าน้ำทะเลซอ อ่า ฉะนั้น อ่าเราอย่ามาอ้างเลยว่ายุ่งยากอย่างงูอย่างนี้อย่านะครับ อ่าวันอาคิเราะห์ ถ้าท่านทิ้งละหมาดท่านจะยุ่งยากยิ่งกว่านั้นหลายเท่า อ่าธรรมดาเราก็ละหมาดบนเรือไม่มีหมวกมันก็ซอไม่ใช่ว่าไม่ใส่หมวกไม่ซอเทียไม่ใช่ อ่าไม่ได้ผูกสระบานเอาก็ธรรมดาละหมาดในเลหรอก อ่าจะให้ อ่าละหมาดบนผ้าซายาดอสองสามชั้นนุ่มเย็นเฉียบอย่างกับอยู่ห้องแอร์หอมฟุ้งเพราะฉีดสเปรย์มันไม่ใช่ สภาพบนเรือในทะเลแล้วก็ต้องตามสภาพแหละ เข้าใจนะครับ อ่าแต่ที่แน่ๆท่านจะทิ้งไม่ได้ ท่านยังมาเอาแต่เฉพาะ จะละหมาดก็ต่อเมื่อ อารมณ์เย็นๆ อ่าสบายตัว ไม่หงุดหงิดไม่เครียดต่อจับมายัง อ่าแต่ถ้าวิกฤตสักอิดหรือร้อนสักหน่อยยุ่งยากสักนิดไม่มายังไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ถึงเวลาก็ต้องมายัง จะวิกฤตไม่วิกฤตสบายไม่สบายไม่เกี่ยวถึงเวลาคุณต้องละหมาด อ่าเว้นแต่เสียเสียว่าคุณอากายไม่มีแล้ว ไม่เป็นไรไม่มีอากาย แต่ถ้าตราบใดยังมีอากายมีสติสัมปชัญญะ ต่อตาบอดสองข้าง ก็ต้องละหมาด อ่าแขนขาดสองข้างก็ยังก็ต้องละหมาด อ่านั่นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ทีนี้ชัดเจนนะครับจากที่ท่านถามว่า เราคำนวณเราทำงานทะเลคำนวณแล้วกลับบ้านละหมาดอาซัดไม่ทัน หมดจะหมดระหว่างทางก่อน ก็เลยเอาอาซัดมาใส่ในโซฮูได้ไหมไม่ได้ อาเว้นแต่เสียว่าท่านไป หาปลาไกลถึงสองมรหะละไอ้นั่นไม่เป็นไร อ่าไปไกลถามว่าทำไมต้องไปไกลปลาที่นู้นมันชุม ก็เท่ากับท่านเดินทางไปหาริสกีเหมือนกัน ถามว่าอนุญาตไหมหาริสกีเป็นเป็นของฮารุสไหมฮารุส อ่า แต่ถ้าท่านเป็นโจรสลัด อ่าเอาสบานเก่าๆโพกหัวเป็นโจรสลัด ขับเรือไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลจะไปปล้นเรือสินค้า ไอ้นั้นเลยไม่ได้เพราะเป็นการเดินทาง ที่ฮาราม อ่าโจรสลัดโซมาเลียที่กำลังดัง อืม